สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลนะคะในช่วงวันที่ 16 นะคะถึง 31 พฤษภาคม 2567 นะคะ การทำนายถือว่าเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับ ชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องดวงดาวก่อนนะคะ ต้องบอกว่า มีอาทิตย์นะคะนะที่อยู่ในเรือนชะตาคุณมาอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาจะไปสู่ในเรือนการเงิน เพราะฉะนั้นส้มก็มองว่า ในเรื่องเงินงานเนี่ยยังดีอยู่มาก นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจองานใหม่โอกาสใหม่ เงินก้อนใหญ่ หรือได้ทำโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ใหญ่ หรือว่าบางคนอาจจะมีรถมีบ้านนะคะ เก็บเงินได้ดังใจนะคะ มีรถมีบ้านใหม่แบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือได้ซื้อของมีมูลค่าราคาแพง นะคะ แบบที่ตัวเองแบบปรารถนามาตลอดแล้วก็เก็บเงินได้อะไรประมาณนี้นะคะ เก็บเงินได้ตามเป้านะคะ ในส่วนของดาวเจ้าเรือนราศีคุณคืออังคารเนี่ยนะคะ ก็จริงๆเขามีกำลังที่ค่อนข้างโอเค แต่ด้วยความที่ว่าเขาไปอยู่ใน เรือนวินาศของดวงชะตาคุณนะอังคาร เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ก็สิ่งที่ต้องระวังนะเขาไปเจอกับราหูด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของอารมณ์นะคะ เป็นอารมณ์ที่ไม่มีใครเห็น <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะคะ ในเรื่องของอารมณ์ที่ไม่มีใครเห็น แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพด้วย การทำอะไรที่ เหนื่อยเกินไป หนักเกินไปนะคะ รีบร้อนเกินไปนะคะ ส่งผล ต่อสุขภาพหรือส่งผลต่อกิจการงาน นะคะ ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าการทำงานที่รีบร้อนเกินไป เพราะฉะนั้นในการตัดสินใจในเรื่องทุกเรื่องเนี่ย นะคะ ภายนอกเย็นด้วยก็ขอให้ภายในเนี่ยมีสติและเย็นด้วยจะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะ มาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้าง เริ่มจากในเรื่องงานกันก่อนนะคะ ใบแรกนะคะของชาวเมษได้ไพ่ The Sun นะคะ อย่างที่บอกว่าความเป็น The Sun นะดวงเลิศเฉิดฉายนะคะ รถใหม่บ้านใหม่อะไรแบบนี้ ยังอยู่กับคุณ เพราะว่าอาทิตย์ยังอยู่ในเรือนการเงินนะ เพราะฉะนั้นไพ่ The Sun ก็ยังขึ้นอยู่ นะคะดวงเลิศนะหลายคนนะคะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี บริวารช่วยเหลือไพ่เดอะซันก็เหมือนไพ่เด็กด้วยนะคะนะบริวารดีช่วยเหลือใครนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับพลังงานทำงานเกี่ยวกับเด็กหรือเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับยานพาหนะบอกเลยดีมาก นะคะดีมากแบบสดใสเฉิดฉายได้รับโอกาสตำแหน่งดีบางคนมีเกณฑ์การโยกย้าย บางคนมีเกณฑ์การโยกย้ายนะคะ นี่นะคะขึ้นไพ่ออก Temperance นะคะมีเกณฑ์การโยกย้ายถามว่าเรื่องการโยกย้ายจะดีทุกคนไหมส้มการันตีไม่ได้นะ แต่ว่าเห็นในไพ่ว่ามีการโยกย้ายซึ่งส้มมองแบบนี้ค่ะ คือการตัดสินใจในการทำงานส้มมองว่าใช่มันมีโอกาสที่บางคนเป็นโอกาสดีจริงๆในการที่จะย้ายแต่บางคนมันอาจจะเป็นโอกาสปลอมถ้าเราตัดสินใจด้วยความรวดเร็วเกินไป โดยไม่ได้พิจารณา นะคะส้มมองว่าในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันอาจจะทำให้คุณเหนื่อย และหนักมากขึ้นก็ได้เมื่อไปทำงานใหม่หรือทำโปรเจกต์ใหม่เพราะฉะนั้นการที่คิดจะทำอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่องงาน นะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการซื้ออะไรใหม่ๆก็ตามอะซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่คุณต้องดูด้วยว่า ศักยภาพคุณอะหลังจากที่ซื้อไปแล้วอะไหวไหม ต้องคิดยาวๆเพราะว่าจุดอ่อนตรงนี้มันก็คือเหมือนกับไพ่เดอะซันถามว่ามีจุดอ่อนไหมมีนะ คือเป็นความคิดแบบอารมณ์ร้อนหรือเป็นความคิดแบบเด็กๆนะเพราะฉะนั้นพอมีโอกาสมาเราอาจจะต้องตัดจุดอ่อนตรงนี้ไปก็คือต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบนะ ว่าระยะยาวเราไหวไหมระยะยาวมันจะโอเคจริงหรือเปล่านะคะต้องหาข้อมูล นะเรื่องงานใหม่เรื่องการโยกย้ายเรื่องการซื้อของใหม่ๆใหญ่ๆ เราอาจจะต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจมันจะได้ไม่เหนื่อยเกินไปไม่หนักตัวเราเกินไปในอนาคตนะ ประมาณนี้นะคะ ส้มมองว่า คุณค่อนข้างที่จะไม่อยาก เหนื่อยในเรื่องของงานเกินไป นะคะ มีการปล่อยวางบ้างในเรื่องของงานแต่ส้มมองแบบนี้นะถ้าเป็นในเรื่องเนื้องานเนี่ยมันขึ้นไพ่5เหรียญหัวกลับคือ อาจจะขาดความรอบคอบในงานบางงานไป นะคะ The Empress นะคะเข้าใจแหละว่ามันเหมือนกับว่าเรามีความสุขอะ ชาวเมษหลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าช่วงนี้เรามีความสุข อยู่กับตัวเองนะคะเป็นพลังงานดีเป็นพลังงานที่แบบว่า เราอยากที่จะอิ่มเอมกับความสุขความสบายใจอะแต่บางทีอะเราอาจจะขาดการพิจารณางานในบางงานหรืออาจจะขาดความรับผิดชอบหรือการพิจารณาหรือตามงานในบางงานไปอันนี้เตือนนะ ส้มอยากให้โอกาสดีๆมันอยู่กับคุณตลอดไปอะ ไม่อยากให้คุณพลาดนะคะเพราะฉะนั้น พยายามป้องกันตรงนี้เนาะผ่อนคลายได้นะคะ แต่อย่าผ่อนเกินไป อย่าผ่อนเกินไป นะคะคือส้มเข้าใจว่าใช่ พลังงานดีการผ่อนคลายมันดีกับเรา แต่อย่าผ่อนคลายไปจนถึงกับว่าขาดความรับผิดชอบ หรืออาจจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขา ไม่โอเคกับเราได้ นะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างคือทางสายกลางอะคุณ ชาวเมษทุกอย่างคือทางสายกลางนะคะทำแบบเป็นทางสายกลางดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพักผ่อนหรือความรับผิดชอบหรือความเหนื่อยหนักในการทำงานเอาให้สม่ำเสมอ จะดีที่สุดนะคะ ไพ่ The Empress เนี่ยคือดวงนารีอุปถัมภ์นะ ส้มมองว่าคุณมีบุคคลเพศหญิงที่สูงศักดิ์กว่าคุณที่พร้อมนะที่จะ support ให้คุณเนี่ยมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะคะมอบโอกาสในเรื่องการงานกับคุณได้ดีขึ้นหรือตัวคุณเองเนี่ยแหละนะคะที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวเองสร้างธุรกิจของตัวเองจนได้มีดีลใหญ่ๆ นะคะกับผู้ร่วมธุรกิจมีดีลใหญ่ๆในเรื่องของลูกค้ารายใหญ่และส่วนใหญ่เป็นเพศหญิงที่เข้ามา หรือตัวคุณเองสามารถสร้างธุรกิจของตัวเองให้รุ่งเรืองได้ในช่วงนี้นะคะส้มมองว่าการผ่อนคลายเนี่ยดี นะคะการผ่อนคลายรับพลังงานดีๆรีแลกซ์บ้างเนี่ยดีแต่ว่าเอาให้พอประมาณประมาณนี้นะคะเพราะว่าถ้าเรื่อยเรื่อยเปื่อยเขาเรียกว่าเรื่อยเปื่อยหรือขาดความรับผิดชอบ จนเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้ ไพ่หกไม้เท้าหัวกลับมันคือชัยชนะ ที่ไม่ยืนยาวส้มต้องบอกแบบนี้นะคุณจะมีชัยชนะแต่มันอาจจะไม่ได้ยืนยาว เพราะฉะนั้น ความสำเร็จที่ยืนยาวชาวเมษหลายท่านมีอังคารชาวเมษเนี่ยมีอังคารอยู่ในราศีเพราะฉะนั้นชาวเมษหลายท่านจะชอบความสำเร็จทำอะไรมันต้องทำให้สุดจริงปะนะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณต้องการความสำเร็จในระยะยาว ขอให้คุณแบบทำทุกอย่างให้สม่ำเสมอ อย่าให้มันมากไปน้อยไปอันนี้ดีจะดีนะคะ งานเด่นที่คุณทำได้ดีอีกก็คืองานที่เกี่ยวกับ ธรรมชาติอะนะผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกต่างๆหรือผลิตภัณฑ์ยาหรือเกี่ยวกับสมุนไพรการเกษตรแบบนี้นะคะดีมากแล้วก็ งานที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิง ต่างๆความละเอียดละออนะคะอาหารและน้ำอะไรประมาณนี้โดดเด่นมากเรื่องการเกษตรนะคะต้องบอกแบบนี้เลย นะคะเรื่องอาหารและน้ำเนี่ยคุณสามารถทำได้ดีมากนะคะ เรื่องเงินดีนะฟื้นตัวต้องบอกแบบนี้ นะคะเรื่องเงินฟื้นตัวเลยนะคะฟื้นตัวแบบไม่มีข้อแม้ส้มต้องบอกแบบนี้นะคะคือฟื้นตัวจริงๆอะในเรื่องเงินนะ ในเรื่องเงินเนี่ยอย่างที่บอกไปเลยว่ารายรับดีขึ้น นะคะใครทำธุรกิจอะไรเงี้ยจะรู้เลยว่ารายรับมันดีขึ้นเพราะว่าไพ่5เหรียญหัวกลับมันคือการฟื้นตัวไพ่หัวกลับดีๆก็มีนะ มันคือการฟื้นตัวหลุดพ้นออกจากความยากจน นะคะหลุดพ้นออกจากการแบบ ความเครียดความติดขัดในเรื่องเงินเนี่ยหลุดละ นะคะหลุดแล้ว นะ ถึงแม้ว่าจะยังต้องรับภาระเยอะหรือทำงานเยอะอยู่แต่ว่าเงินที่ได้มันจะคุ้มมากกว่าเดิม นะคะคุ้มมากกว่าเดิมมีรายได้ใหม่ๆเข้ามามีโอกาสและมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาการเงินคล่องตัวนะคะอาจจะไม่ต้องพูดถึงการมีเก็บหรอกแต่ว่ามันมีกินคล่องตัวแล้วกันนะ นะคะรายได้มันหมุนไปวนมาในบางคนนะคะอาจจะมีเกณฑ์อย่างที่บอกซื้อที่ดินซื้อบ้านแบบนี้ นะคะซื้อที่ดินซื้อบ้านแบบนี้นะคะ เรื่องเงินส้มว่าอุดมสมบูรณ์มากๆโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน มีเกณฑ์ซ่อมแซมยานพาหนะในช่วงปลายเดือนนะคะก็ save เงินไว้เนาะนะคะจะได้ไม่ต้องมีปัญหาในระยะยาวนะอะไรดีๆเราก็พยายาม save ให้มันอยู่กับเรานานๆนะคะ ในเรื่องของ สุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวเมษนะคะ อาการ ไหล่แขนแบบนี้เคล็ด บางทีเล่นกีฬาบางทีอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้กำลังกายนะคะท่อนบน ก็อย่าไปทำอะไรที่เร็วเกินไปโดยที่ยังไม่ได้วอร์มนะมันเจ็บได้นะคะแล้วก็อาการเสียดท้องเลือดลมเดินไม่ค่อยสะดวกเพราะฉะนั้น ดูระบบการย่อยดูการเคี้ยวอาหารแบบนี้ค่ะให้ดีเนาะ กรดไหลย้อนมาจริงๆนะเนี่ย เริ่มมาแล้วนะเพราะฉะนั้นการเคี้ยวอาหารการไม่ทานอาหารดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำคัญมาก Nine of Wands นะคะเกี่ยวกับขาคือถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือเกี่ยวกับ ขาค่ะ นะอาจจะต้อง ดูแลขาให้ดีอย่าไปเกี่ยวกับโน่นนั่นนี่หรืออาจจะมีผดผื่นขึ้นตามขาฝุ่นละอองอะไรแบบนี้ผิวหนังแพ้ฝุ่นอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเนื่องจากการเดินทางอะไรประมาณนี้นะคะให้ดูแลเนาะ ในเรื่องโชคลาภนะคะ โชคลาภมีพอประมาณนะมาจากชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกผู้ชายขี้น้อยใจที่อยู่ใกล้ชิดคุณ นะคะแล้วก็มาจาก ชาววันศุกร์ ชาววันเสาร์โทษนะคะมาจากชาววันเสาร์มาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันผู้หญิงที่มีโลกส่วนตัวสูงที่อยู่ใกล้ชิดคุณและ เด็กหรือคนท้องก็ได้นะคะจะให้โชค เลขนำโชคเอาไปทำอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าดีกับคุณนะคะได้4910 4910นะคะ มาดูกันค่ะสำหรับชาวเมษมาดูไพ่ Oracle นะ ไพ่ Oracle นางฟ้านะคะแนะนำอะไรที่ดีๆเห็นอะไรที่ดี เป็นแผนที่ชีวิตที่ดีนะในช่วงปักนี้นะ Step into the unknown จริงด้วย คือเรื่องของ การเริ่มต้นใหม่ มีเรื่องใหม่ๆเข้ามานะคะ มีเรื่องใหม่ๆเข้ามาท้าทาย ความคิดของเรา การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งอย่างที่ส้มบอกไปเลยว่า ถ้ามันมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ย นะคะ ให้พิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะ เดินเข้าไปหาเนี่ยนะคะ ให้พิจารณาก่อน พิจารณาถึงผลกระทบนู่นนั่นนี่ให้ดีนะคะ แล้วก็ถ้าพิจารณาแล้วว่ามันโอเคก็ทำให้เต็มที่นะคะ สิ่งที่จะการันตีว่าอนาคตมันดี ก็คือเราก็ทำทุกวันให้มันดีและพัฒนาปรับปรุง นะคะ ประมาณนี้ มีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาแน่ นะคะ Archangel ราฟาเอลนะ เนี่ยเขาให้ฮิวใจ นางฟ้าราฟาเอลเป็นนางฟ้าที่เกี่ยวข้องกับการฮิวร่างกายจิตใจไง เพราะฉะนั้นสุขภาพสำคัญ สุขภาพสำคัญมาก งานการมันจะเดินได้ไม่ต่อเนื่องเลย ถ้าเกิดว่าเรา ปล่อยสุขภาพไปเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือใช้งานมันหนักเกินไป อย่างที่ส้มบอกไปเลยว่า ทางสายกลางจำเป็นมาก สำหรับชาวเมษ ปล่อยไปเลยก็ไม่ดี ปล่อยงานไปเลยก็ไม่ดี สุขภาพดีมากๆ แต่ปล่อยงานไปเลยก็ไม่ดี มันหย่อนเกิน นะคะ จะตึงเกินอะ จะตึงเกินนะคะ หนักเกินไปมันก็ไม่ดีอีก เนอะ มันได้งานจริง แต่สุขภาพมันแย่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ส้มเข้าใจมากๆว่าด้วยความที่ชาวเมษมีพลังงานของความแบบเต็มที่อยู่อะ บางทีมันก็ค่อนข้างยากที่จะมาอยู่ในจุดกลางๆ แต่ถ้าทำได้มันจะดีนะ มันเป็นเรื่องท้าทายอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าชาวเมษสามารถทำได้มันจะดีกับคุณมากๆ ความสม่ำเสมอ ความกลางๆตรงเนี้ย มันจะทำให้ความสำเร็จมันยืนยาว นะคะ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพด้วยนะคะ responsibility นะคะ การตัดสินใจใดๆต่างๆนะคะ อย่างที่บอกไปเลยว่าคุณจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณตัดสินใจ นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความรับผิดชอบในเรื่องงานก็เหมือนกัน อย่าปล่อยเกินไป หรืออย่าตึงเกินไป เนาะ เอาให้สม่ำเสมอ หรือแม้กระทั่งวิธีการคิดตัดสินใจ เวลาที่คุณคิดจะตัดสินใจอะไรต่างๆ มันมีผลกระทบกับใครบ้างให้คิดแบบนี้ก่อน คิดยาวๆก่อน นะคะ เนาะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณน่าจะรับอนาคตได้ คุณถึงตัดสินใจ นะคะ เพราะทุกอย่าง นะคะ ทุกอย่างมันคือตัวเราอะเราไปโทษใครไม่ได้เลย ทุกอย่างมันคือผ่านกระบวนการตัดสินใจมาจากเราทั้งนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่เขาจะมาชี้นำเราอะจะไม่มีประโยชน์ เพราะสุดท้ายเราเป็นคนตัดสินใจเอง เราก็ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง เพราะฉะนั้นก่อนทำอะไรต้องคิดให้ดีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวเมษนะ ขอให้ชาวเมษมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ